มาค่ะท่าเบาๆแบบไม่กระโดดกันเลยนะคะ ไปค่ะ ท่าที่หนึ่งก็เหมือนกระโดดตบแต่ไม่กระโดดนะคะไปค่ะ20 ครั้งค่ะ
ไม่ได้แต่ไม่นี่ไง อ่ะ
ท่าสองค่ะ น้องลิลลี่ก็ออกไปเป็นเพื่อนแม่กาวใช่ไหมคะ นอนออกกำลังกายเป็นเพื่อนแม่กาวใช่ไหม โอเคค่ะท่าสามค่ะ สลับไปมาค่ะ20 ครั้งค่ะ3 ท่า 3 เซตท่าละ20 ครั้งนะเบาๆแบบไม่กระโดดนะคะเนาะ เพื่อนๆที่น้ำหนักตัวเยอะก็ทำได้นะคะแบบไม่กระโดดนะคะเนาะ ไปค่ะท่าสองค่ะ
저희에게 팬은 그 누구보다 서로를 이해하고
เปลี่ยนท่าค่ะ ทำต่อเนื่องเลยนะคะ เปลี่ยนท่าค่ะ โอเค เพื่อนๆพอมีเวลาก็มาค่ะมาทำเป็นเพื่อนกันนะคะมาทำไปด้วยกันนะคะวันละนิดวันละหน่อยค่ะ พอได้เบิร์นไขมันพอได้ขยับร่างกายนะคะไปค่ะ น้องลิลลี่ก็ ทำตามแม่ใช่ไหมคะ น้องลียาก็เล่นอยู่ตรงนี้แหละค่ะ เป็น5ค่ะ โอเคค่ะ 3 ท่า 3 เซตท่าละ 20 ครั้งขึ้นนะคะ เบาๆแบบไม่กระโดดเลยนะคะ